เวลาเธอแก่น่ะ ไขมันบนหน้าเธออ่ะบางจุดมันก็สะสมมากขึ้น เธอ บางจุดน่ะ มันก็น้อยลงนะคะทำให้หน้าเธอมันดูแก่ขึ้นนะคะ ดูมาตั้งแต่ขมับเลยกับเธอ พอเธอแก่น่ะ ไขมันตรงขมับดูรูปข้างบนนะ ไขมันตรงขมับของเธออ่ะมันจะน้อยลงค่ะทำให้ขมับเธอมันดูตอบมากขึ้นนะคะ พอไม่มีอะไรค้ำไว้อ่ะเธอหนังตาเธอมันก็ดูตกลงนะคะ แล้วพอไม่มีอะไรไม่มีไขมันค้ำไว้ที่บริเวณขมับตรงนี้ค่ะ เธอนะ เนี่ย หน้าเธอก็จะห้อยลงแบบนี้ นี่ อย่างนี้มากขึ้นนะคะ แล้วพอไม่มีอะไรค้ำตรงขมับเธอหน้าเธอก็จะห้อยลงแบบนี้ นี่อย่างนี้มากขึ้นทำให้หน้าเธอดูมีร่องแก้มมากขึ้นนะคะ อันนี้ขมับผ่านไปนะคะวิบอกวิธีแก้ไปเลย วิธีแก้ก็ฟิลเลอร์ขมับชั้น interfascia จบๆนะคะ ต่อมาเธอ ไขมันบริเวณหน้าแก้มเธออะนะ นะ เนี่ย มันก็จะน้อยลงเธอ พอไขมันบริเวณหน้าแก้มเธอน้อยลงเกิดอะไรขึ้น หน้าแก้มเธอก็แบนเธอ หน้าแก้มเธอก็แบนนะ แล้วไขมันบางส่วนมันจะเคลื่อนลงล่าง นะคะ ไขมันเธอเคลื่อนลงล่างทำให้หน้าเธอเป็นย้อยๆย้อยๆอย่างนี้ เห็นไหมร่องแก้มก็เพิ่มขึ้น ตรงนี้ก็ยุบลง อีกตรงนี้ก็ดูเป็น ห้อยๆย้อยๆยานๆนะคะ เธอ แก้ยังไง ก็ฉีดฟิลเลอร์ เสริมเส้นเอ็นรอบดวงตา เสริมเส้นเอ็นหน้าแก้ม แล้วก็เสริมบริเวณชั้นไขมันชั้นลึกบริเวณหน้าแก้มนะคะ นะ ทีนี้ ต่อมาอะไรอีกคะ ไขมันตรงนี้ค่ะ เนี่ย ไขมันตรงข้างจมูกเธออ่ะ มันสะสมมากขึ้นเธอทำให้ร่องแก้มเธอมันดูลึกขึ้นนะคะ นะทำยังไงเธอ เธอก็ต้องมาฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้มค่ะ เติมเป็นสองชั้น เติมชั้นลึกนะ ชั้น Deep Piriform Space แล้วก็เติมชั้นตื้น ชั้น Superficial Fat เติมหมอขาไขมันตรงนี้แล้วเติมตรงนี้มันช่วยอะไรคะ มันทำให้ความแตกต่างระหว่างตรงนี้กับตรงนี้น้อยลงนะคะ เธอ ก็ทำให้ร่องแก้มเธอมันดูดีขึ้นเธอ แล้วเธอสังเกตดูดีๆนะคะ พอแก่เสร็จน่ะ ไขมันเธอสะสมตรงนี้มากขึ้นนะคะทำให้หน้าเธอดูห้อยเหมือนหูหมา จากปกติอีขมับน่ะ มันไม่มีอะไรค้ำก็ตกลงอยู่แล้วเธอ แล้วดันไขมันมาห้อยตรงนี้ผัดสะสมตรงนี้เพิ่มมากขึ้น มันก็ยิ่งถ่วงให้มันลงไปมากขึ้น นะคะที่เข้าใจไหมแล้วความแตกแล้วพอไขมันตรงนี้สะสมมากขึ้น แต่ไขมันตรงนี้มันน้อยลงทำให้ความแตกต่างระหว่างตรงนี้กับตรงนี้มากขึ้น จึงทำให้เป็นเส้นอย่างนี้มากขึ้น นะคะ เนี่ยเออขี้เหร่มากๆเธอทำให้แบบว่า ทำให้เธอดูมีร่องมีร่องน้ำหนักมากขึ้น วิธีแก้แก้ยังไงก็ต้องฉีดเสริมตรงนี้ฉีดฟิลเลอร์เสริมตรงนี้ชั้นลึกนะเพื่อขึงฐานให้มันแน่นแล้วก็พรางด้านข้างนะแล้วก็เติมฟิลเลอร์ตรงนี้ทดแทนไขมันที่หายไปนะคะ ต่อมาเลยอีกค่ะเธอเหนียงเธอพอแก่สังเกตว่าเหนียงหย่อนยานดูหย่อนยานมากขึ้น ดีไม่ดีมันสะสมมาถึงไขมันตรงบริเวณแถวๆคอด้านล่างอะเธอนะคะ วิธีแก้แก้ยังไง บางคนก็ไปก็ไปฉีด fat นะคะ พวกอ่า พวก fat น่ะนะ แล้วก็บางคนก็ไปทำพวกอ่าพวกโปรแกรม Oligio โปรแกรม Thermage นี่ค่ะ เพื่อกระชับเหนียงนะคะทำให้ไขมันมันสลายตัวออกไปบ้างนะคะนะคะ หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะคะ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ save ไว้เลยนะคะรูปนี้